น้ำ Channel
ขนม Channel
เอาแกบอกพอ
ไม่เก็บหรอก เอาไว้ก่อน โอ้
มาแล้วเด้อจ้า คลิปบ้านนาที่หลายคนคิดฮอดเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะ คลิปที่คิดฮอดบ้านนาบรรยากาศเก่าๆของเรามาพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนส่งตรงมาจากอุบลราชธานีเลยทีเดียว ไปดูกันนะคะว่าวันนี้คุณแม่แล้วก็หนุ่มโฟกัสจะพาไปทำอะไรบ้างเนาะ
สวัสดีก่อน <laughs> สวัสดี FC ป้าวุ้นก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยๆสิลูกไว้สวยๆ
แจงกาแต่ Channel
ป้าวุ้น สวัสดีช่องขนมป้าวุ้น Channel พูดใหม่พูดใหม่เลยเลย
ช่องน้ำ Channel
ขนม Channel อะไรเมื่อไหร่จะพูดชัดสักทีเนี่ย
แม่มันโดนล่างมากเจ็บบ่
อันไหนลูก
แม่เอาเจ็บบ่
เก็บยัง
เอาเจ็บบ่พอ
ไม่เก็บหรอก เอาไว้ก่อน ขนมโฟกัสบอกว่าไปถ่ายวัวให้หน่อย ไหนมานะ ไหนโฟกัสอ่ะ อุ้ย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 ยืนอยู่นั่นแหละ ดอกไม้เราไม่สดชื่นเลย เราจะมาพลิกสวนใหม่สักหน่อย สวนดอกไม้เรามันแห้งแล้ง เอาหมุนเข้าไปยังอ่ะลูก โอ้ยอย่าไปกินพริกเดี๋ยวมันเผ็ด นั่น ใครบอกให้หนูกินพริกแล้ว แม่ไม่ได้บอกเลยนะว่าให้กินเผ็ด อ่ะ โฟกัสกินพริกแล้ว มันเผ็ด เอาออกเลย มันเผ็ดลูก ว้าย ลูกแดงจึ่งขึ่งเลย
นู่นแล้ว
นู่นแล้ว จะไปเก็บทำไมล่ะลูก หือ เก็บให้ป้าวุ้นเหรอ เอามาฝากป้าวุ้นสิ โอ้ย เก็บก็เก็บดอกน้อยเนาะ ดอกใหญ่ก็บ่เก็บ อันนี้โฟกัสให้ป้าวุ้นนะ เอา โฟกัส เอา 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 เหน็บจังใดเนาะบัดนี้เนาะ เหน็บดอกไม้ก็บ่เป็นเนาะบัดนี้เนาะ บัดนี้เนาะ อุ้ย อุ้ย งามแล้วติ ดอกใหญ่ๆก็บ่เก็บนะ
ดอกใหญ่บ่เก็บนะ
เออ ดอกใหญ่ๆก็บ่เก็บนะ
เก็บที่ก่อน
เออ ดอกใหญ่ๆทางหน้านั่นคือบ่เก็บ ไอ้นี่แน่ อย่าไปหักสันติละ หักตามโพด ช่วงนี้บ่ค่อยมีคนมาเก็บดอกไม้ ช่วงดอกไม้ดอกหลายๆบ่มีคนมาเก็บ ช่วงหว่างหั้นนะ ดอกไม้บ่มี มีแต่คนมาขอดอกไม้ ไปห้อยพวงมาลัยวันพระ แม่เห็นเขามาขอหลาย แม่ก็เลยอยากปลูก เผื่อเขาเอาไปห้อยพวงมาลัยไปวัด แม่เก็บให้ แม่เก็บให้ โอ้ย โฟกัสอยากได้ดอกไม้ให้ป้าวุ้น เก็บดอกนี้แล้วกัน เก็บดอกนี้เนาะ เอาใส่ตรงไหน เดี๋ยวแม่ใส่ตรงนี้ให้ ใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวดูส่วนนี้ก่อน ส่วนนี้ยังไม่ออกนะ กำลังชูช่อ กำลังชูช่อ
ถ่ายรูปให้มั่ว
เดี๋ยวแป๊บนึง ยุงมันเยอะ ไม่ใช่ยุง แมลงวันมันเยอะ
โอ้ย ยังกินน้อง นี่ต้นกล้า
ไม่ใช่ต้นกล้า แล้งแฮง ฝนบ่ตกเลย ดอกไม้บ่เป็นดอกจักเทื่อ กำลังออกดอก
เวลาไปกลับบ้าน
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
แม่บอกตา
หืม
แม่บอกตา
บอกว่าอะไร
บอกตาไม่เรียกสิ
หืม
คุณตา เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้ว
ได้เวลากลับบ้านแล้ว ไปบอกคุณตา บอกคุณตาได้เวลากลับบ้านแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง 5 โมงกว่าแล้ว
5 โมงฟ้าร้องมาแล้ว
โอ้ย 5 โมงฟ้าร้องมาแล้ว โฟกัสว่า เอา จะเอาไปทำไมอีก เอากลับมาติละลูก
แม่ก็พ่อเหรอ
ไม่ใช่ข้าวโพด อันนี้กำบ้า มันออกดอก เกี่ยวไปแล้วรอบนึง ป่งมารอบนี้ออกดอกเต็มเลย หญ้ากำบ้า แป๊บนึง อันนี้ดาวเรืองฝรั่งเศส ฝรั่งเศส อันนี้ดาวเรือง มีหลายสี จำไม่ได้ <laughs> โฟกัสมันป้อนนม มันป้อนนมดอกดาวเรือง อันนี้ออกนิดเดียวเอง สีเหลืองออกสี่ต้น กระถางนี้ไม่ออกเลย อันนี้ดอก มันป้อนนมดอกดาวเรืองเบิ่งแน่ล่ะ อื้อหือ เอาปุ๋ยใส่จั่งใดจั่งค่อยจุหูเหลืองไอ้แม่อยู่ ใกล้จะออกดอกแล้ว อีก 2-3 วันก็แตกดอกแล้ว จะได้เห็นดอกไม้แล้ว เดี๋ยวพาไปดู อยู่คอกงัว ดอกที่แม่ซื้อมานั่น
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับบรรยากาศทุ่งนา โฟกัสพาเดินชมสวน แถมมีโชว์กินพริกสดๆ ให้ดูจากสวนด้วยนะคะทุกคน รับรองว่าพริกที่สวนเผ็ดแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่คุณแม่ถ่ายไว้ตอนตี 2 นะคะ ไปกรีดยางเนาะ คุณแม่บอกว่าไม่ได้เห็นพระจันทร์ทรงกลดนานแล้ว ก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขนมวุ้นก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณมากๆ ที่ช่วยดูโฆษณา แล้วก็ซัพพอร์ตสนับสนุนช่องของขนมวุ้นนะคะทุกคน มาช่วยอยู่เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย